เฮ้ <laughs> โดนเจอซะแล้ว ทำไมรู้จักชื่อนารุอ่ะ มนุษย์พลังจิต เอ๊ะ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเหรอ งั้นอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเหรอ นี่ ขอโทษค่ะ เฮ้ยคอยอย่างชั่ว ดีจังเลยที่ยกโทษให้ ทำอะไรเนี่ย ย่าอาจารย์เป็นคนเริ่มก่อนเองนะ เอ๊ะ ชา อาจารย์ ทำกันอย่างนี้ก่อนอื่นปิดรูที่คอเสื้อยืด แล้วอัดอากาศเข้าชายเสื้อ แล้วก็ว่ายเลย ฮินา อาจารย์ขอแนะนำเพื่อนของนารุชื่อฮินะ